หาเลาะเบิ่งมะม่วงพี่น้องเบิ่งมะม่วง เป็นหมากอยู่แต่ว่าเบิดแล้ว <laughs> อ่ะ ถือว่าเป็นการ อิหยังล่ะเพิ่นเอิ้นว่า คนได้อยู่ได้กินเนาะก็มีแฮงเพิ่นว่าอ้าว กำลังปรุงดอกก็มี กำลังปรุงดอกก็มีโอ้ก็ตัดเฮ็ดไม้สาว ตัดเฮ็ดไม้สาว ยามมื้อเช้าออกมาไร่มานา อ่าผลในห้อยงัวในห้อยควายกำลังเอางัวควายออกล่ามแต่เช้า เนาะ ยามเมื่อเช้าออกมาไร่มานาเนาะมื้อนี้เสียงแคนพาเลาะเด้อพี่น้องเสียงแคนพาเลาะ เสียงแคนพาเลาะแต่เช้า โดยบ่าวอีสานสะเวินว่าซั่น มาเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งไม้เบิ่งตอก อ่ายัง โอเคอยู่น้ำบกหลายน้ำบกหลายมันสิได้สูบเด้นี่
น้ำบ่แห้ง
จะได้สูบเนาะ นั่นปลามีอยู่โอ้ใหญ่เด้อเฮ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว จะได้สูบแล้วบกหลายสูบไปเลยแม่นอยู่ สูบโลดสูบโลด จะสิได้สูบอยู่พี่น้อง ปีนี้ก็จะสูบเพื่อเก่าน้ำเพราะว่า เทื่อได้ พอได้ กุ้งได้ซิว พอได้กุ้งได้ซิวเฮาสูบขึ้นมาใส่ท้องเทิงนี่ก็ได้ตัวนี้ สูบมาใส่หนองเทิงนี่ก็ได้
ป้าบ่มันว่าสิอยู่
ฮะ
น้องเทิงจังได้ท่อมันก็มีเนาะก็ไหลลงตัว
โอ้ เพื่อมันสิเต็ม
มามามา มารอหิมมา
เราหิมบ่ ไปเลาะหิมว่าซั่นหมอลำบุญล้นชวนไปเลาะหิม เอาอิหยังอันท่อมาใส่นี่
ท่อก็ใส่ยังไงจัก
ท่อบังลั่น
ดังนั้นสิ
ส่วนไปส่วนไปส่วนไปเลาะหิมพี่น้องเอ้ยไปไปเลาะหิมก็เลาะเอ้า
มามาเลาะหิม
สาวหมอลำพาเลาะหิมส่วนเลาะหิม โอ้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 นั่นหัวเข่าก็ได้ อุ้ยบ่แม่นธรรมดาลง
ปล่อยลงเด้อ
เออ สิล่ะเพิ่นว่า เซมาแล้วเท่าหน้าเท่าหลังเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง เซมาแล้วเท่าหน้าเท่าหลัง อันนี้หิมฝาย มาเลาะหิมฝายนี่ มีแต่หูกระเปะปูกระแป้ง โอ้น้ำลงหลายน้ำลงหลาย มันก็มีอยู่ป่านะ ยังขี้หลายปลาคอ
ว่ามีจะได้ขายบางไง
เออ ให้แบบไงหนึ่งสาวหมอลำว่ะ
โอ้ยน้ำบกกว่าปีนั้น ปีกายเลย ปีกายยังน้ำเพียบปีเลย มันแหลงหลายฝนบ่ตก
แม่นอยู่แหล่งหลาย
มันพูดหน้าขายคุณว่ามันหยัง
สูบกินปลา อืม สูบกินปลา
มันบ่ลงนี่ว่าจะเป็นหน้าขาย
สูบแล้วก็จกไข่อยู่ จกขี้ตมขึ้น สูบแล้วจก ดอกบัวกำลังสิปง อยู่หันมีจันเนี่ยน่ะ มีจันนั่น
จันนี่เลย
นั่นเด้นะเขาจะใส่เขาใช้จันเนี่ยนะ
แม่น
อันนี้ลังหนึ่งเนี่ยนะ เขาใช้จัน
มีปลาอยู่จัก
เจ้าใส่จันเจ้าของ
ยามมัน
เจ้าของฝายเขาใส่จัน <laughs> จักผู้ใดเป็นเจ้าของฝายกันแน่บ้านนี้
แกนเบิด
พี่น้องเขาใส่จันเขาบักไม้โพอยู่นะ
จันบ่
จัน นี่นี่ลังหนึ่งนี่ เขาใส่จันนั่น นี่นะจะลงไปยามได้
ลงต้อง
โอ้แปลนมันหัวหลาน จะมาทางงัวทางควาย แปลนคักมันหยัง ทางวัวทางควาย นี่นี่เอาไฟมาต่ำคนนี้นี่ พวกมาจูดอยู่เด้ มันบ่ไปใส่ดอกจูดให้มันแปลนใส่มันหกเกิน นี่ใหม่ดีอยู่
อืมไฟแห้ง
โอ้ แห้งใส่นี่
อืม
จันนั่นน่ะมาโผล่ไว้นะ
อืม เออ
ทางก็จะไปลงไปยามจัน อันนี้ให้บ่รอบเป็นเขาดักนะ
เขาดักปลาบ่
อันนี้นะ นั่นลังหนึ่ง นี่รอบดักป่า เจ้าของก็จะมาใส่ไว้ เขาก็มายามแล้วเอาไปขายเฮา <laughs> เอาปลา เอาปลาเจ้าของไปขายให้เจ้าของ
แม่น
<laughs> แต่ว่าไฟต่อเขาซะนี่ ให้มันแปลนซะมันนั่นหลาย มีได้ปลาตัวใหญ่ได้นี่
มันอยู่หลา
อืมเดี๋ยวจะมาสูบ สูบเอ็มมือนี่ละ ปึ๊ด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 ไปนี่ แปลน นี่เป็นหมองพัก หมองเขาจะเล่นท่านหน่อยพี่น้อง บักไม้โพไว้เขาขึ้นอย่างนี้เขาตัดอย่าง
ใช่ แล้วก็ตัดพวกนี้แล้วบ่ให้มันบังให้มันบังนี่แหละ
โอ้ยทำไมใจเบื้องงามันหักบ่
จัก
มันหักลงมา หักลงมางา นี่ได้เงินไงเขาจะมาแปรรูปให้ฉันยามัน
บ่ขาดดอก
มันเสีย
มันใหญ่
ไม้ตัวนี้นะพี่น้องไม้งาม อ่ะ อืม กุกกอกเหลือมก็มาเกิมเพิ่นเอิ้นก็มาเกิม เอามื้อนี้ก็ถือว่า เป็นการมาเยี่ยมยาม ฝายมาเบิ่งฝายเนาะพี่น้อง มาเบิ่งฝาย น้ำบกลงแล้ว อ่านี่เขาเจ้าก็มาใส่จันดักจันดักรอบอยู่ เนาะก็หาอยู่หากิน แต่ว่าก็ว่าอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เอิ้นว่าอ้าว ก็ได้ภาระหลาย <laughs> เนาะ เฮาเป็นเจ้าของฝายแต่เขาเจ้าเป็นเจ้าของป่า เนาะก็ถือว่าเฮาก็ได้ภาระหลายอ่ะ เขาเจ้าดักรอบได้หยังหาอยู่หากิน เนาะแถวนี้บ่อยากมีฝายเด้อพี่น้องมีมีมีหม่องเดียวนี่เนาะ ก็เลยสิมาสูบซะก่อนสูบพอได้กินเจ้าของแน่เนาะเพราะว่าเจ้าของ เจ้าของปล่อยเขาเจ้าก็กินเจ้าของจริงเขาก็สิกินคือกันแต่ว่ามื้อนี้สิให้พี่น้องเราได้ฟังเสียงแคน ฟังเสียงลำจากหมอลำลำลองจักหน่อยหนึ่ง
รับรองก่อนได้เลยลุง
ก่อนได้ก็ได้โอ้ย
เอาสั้นๆเนาะ
ฮะ
เอาสั้นๆเออฟังนำกันเด้อปู่เด้
เออ เออฟังนำกัน
อ ปู่สีเงินสีคำสีทองพามาลำเด้อม่วนม่วนเด้อฟังเสียงแคนพร้อมเด้อ
ปู่สีเงินปู่สีคำปู่สีทอง ฟังเสียงแคน ฟังลำลองมันม่วนจากก่อนหนึ่ง
ลำก่อนไหนล่ะ
อืม ก่อนนี่แหละก่อนลำลองนี่ยัง
โอ้ยล่ะป้าเอ้ยนี่
อืม
โอ้ยละน้อ ละป้าเอ้ยฟ้าห้องเจียว สาวมาลำนอนคนเดียวสนุกเกี่ยวแต่ผ้าห่ม ไปจังไดล่ะบ้านนี้ พ่อว่าซ้ำ
ตอนนั้น
เออ
โอ้ย
บ่ได้ก่อนเด้
ตอนนั้นก็ฟ้อนบัด
ก่อนแค่ไหน
ฟ้อนลำเพิ่น
ก่อนแล้วเพื่อนมันสิมันมันคือสูงแท้ตาพุ่น
บ่เห็นเลยหั่น
ปัดเกี่ยวมาแทนก่อน
โอ้ยฝนฝนรีบ่มีก่อนบ่เอาจักก่อนเลยโอ้ยน้อนายก็บ่ว่าเนาะพี่น้อง
ลงก่อนนำ
ลงก่อนลำ อันนี้เพิ่นเอิ้นเสียงแคนหิมฝายเพิ่นว่า
กับกับพ่อใส่เสียงแก่นตัว
อ่าเสียงแคนหิมฝายเนาะพี่น้องเสียงแคนหิมฝายมื้อนี้มาหาเลาะ อ่าเบิ่งฝายเบิ่งปูเบิ่งปลาเบิ่งน้ำ มาทำการแสดงสูบเพราะว่า เพื่อได้พบปน เนาะ ปลาขังไว้ในฝายเพิ่นว่า ปลาธรรมชาติเนาะพี่น้องปลาธรรมชาติ
มันสิคนอีกเลย
เดี๋ยวจังมื้อก็จังสิได้มา
มันสิคนดูจนมันเหนื่อยเลย
เออ ลงแล้วพี่น้อง มันมีแก่ละบ่
มันก็บ่มีก็บ่ใหญ่เด้
นี่เพิ่นเอิ้นว่าหน้าฝายหน้าฝายหน้าโคกเนาะพี่น้องเนาะ หน้าฝายหน้าโคกอ่ะมื้อนี้เสียงแคนพาเลาะ มาทางกำฝายหน้าฝายหน้าโคก เนาะ นานทีทีหนออกมาเยี่ยมยามถามข่าว ออกมาหากินข้าวปลาจังมื้อมากินข้าวปลาเนาะพี่น้องเนาะมากินข้าวปลา ข้าวง่ายข้าวเที่ยงก็ว่าไปเนาะ นี่คือเพิ่นเอิ้นว่า คนมักเป่า คนมักเป่าคน แค้นผ้ามามากับแคน <laughs> เนาะ คนพามามากับแคนแคนพามาคนไม่ขาดแคน อันนี้เพิ่นว่าเอาแคนใส่ศพ <laughs> แคนใส่ศพ เย็บใส่เมื่อวานนะพี่น้องศพแคนโอ้ยงามหลายเนาะเพิ่นเรียกว่า ศพแคนเฒ่าเก่าโบราณว่าศพแคนเอ้า มันบ่ถือตัวบัดนี้เอ้าบ่ถือไพ่สิโลดก็ได้เนาะ อ้าวหลังจากฟังเสียงแคนแล้วก็สิ คอยเลาะเมื่อได้บัดนี้ก็ได้มาซองมาแล้วก็สิคอยเลาะเมื่อนะพี่น้องเนาะคอยเลาะเมื่อ สิยามจันทร์นะพี่น้อง ฝ่ายเจ้าของแต่ว่าจันทร์เขาเจ้าผู้ใดสิมีสิทธิ์เนาะบาดนี้ <laughs> ผู้ใดรักของไผบาดนี้เอ้าบ่ได้รักดอกฝ่ายเจ้าของนี่ล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็มาใส่
ก็จับใส่จะขันกินหรอ
ใส่จนขานกินแล้วว่าซั่นวะเนาะ เดี๋ยวสิไปยามเบิ่งเนาะพี่น้องไปยามเบิ่ง เอา ลงหม้องใดล่ะเขาเจ้าลงเลย
พูดเองอย่างนั้น
ดักกรอบดักปลาดักจันอ้าว ใส่จันใส่หม่องใส่แห เนาะนี่ ฝ่ายหน้าเฮาแต่เขามาใส่เห็นป่ะฝ่ายหน้าเฮาแต่ว่าเขามาใส่เอาแขนมาดีก่อนลงไปเบิ่งกันว่าเส้นถือบ่
คือยามอยู่
ใช่นี่ละสองมาห้าข่อยอึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่าเออยามมึงจันนะพี่น้องยามมึงจันเห็นอยู่เนี่ยถ้าอยู่ในเกมนี่เนาะก็เรียกว่ายามจัน
<laughs> ระวังมือนเด้อ
อ่าไฟไฟเฮาแต่ว่าจันข้าเจ้า
มือนลงหันโอ้ยอาบน้ำก่อนสิว่า
อ่ะโอ้ อ้าวถือปลาคอใหญ่อยู่บ่เนาะอันนี้บ่เขาจะเอาไปขายให้เฮากินน่ะ
นี่ละสิแม่นตัวมีหม่องใดดอกหาปลาเบิดเด้อเด้มี
อันนี้ คือจันเด้อพี่น้องจันจันข้าเจ้าแต่ว่าฝ่ายเฮาเนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่เด้อมาเบิ่งซอยกันเด้อมาเบิ่งข้าเจ้ามาใส่จันก็เลยสิมาเบิ่งว่ามันบ่จักโตบ่นี่นี่จะมาหอยเหรอ
มีแต่บักหอย
โอ้ไปไปเก่งกระเดือดตัวนึงกระเดือดมากระเดือดกระเดือดหน่อยตัวนึงมีปลากระเดือดหน่อยตัวนึงกับหอย
โอ้อยากดอก
อ้าวฝ่ายเฮาแต่เขาจันฝ่ายเฮาแต่เขาหลอบอ้าวนี่ได้พี่น้องเบิ่งเอา
บ่มีบ่
บ่บ่บ่เขาเมื่อเยี่ยมไปแล้วประจักษ์เขาจะเอาเมื่อแล้ว
โอ้เขาก็ยามเบิดคืนเนาะ
นี่คือของฝ่ายอันนั้นเจ้าของจันทร์เขา
เขายามเบิดคืนหั้นแหล้ว
ตอนนี้กำลังขึ้นโอ้ยเขาเก็บโบราณมาละขึ้นกับขึ้นยากแค่น้อยได้พี่น้องเออสิมือกล่องกันเป็นอาจารย์แม่หมอลำสาวบุรุษนั่นล่ะโอ้ย <laughs> อ่ะคนมากับแคนแคนมากับคนอันนี้ก็เอาแคนผ้าเอาแคนไปก่อนมาเฮ็ดเที่ยงๆนะเสียยังไงเลยเออโอ้หมอไทยก็ได้อ่ะขอบคุณครับพี่น้อง